สวัสดีค่ะ พบกับมาดามณัชนะคะ วันนี้เราจะมาแรนดอมกันในหัวข้อ ภายในเดือนนี้เขาจะกลับมาง้อเราไหม ก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วหลับตานะคะ เราพอดเอาไว้แล้วนึกถึงหน้าของคนที่คุณรักหรือแฟนคุณที่มีปัญหาจากไปนะคะ แล้วก็อธิษฐานตามหัวข้อที่มาดามบอก แล้วลืมตาขึ้นมาจะพบไพ่ทั้งหมดสี่กองนะคะ กองที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ แล้วมาฟังคำพยากรณ์กันนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่ง เขาจะกลับมาง้อเราไหม ในที่นี้นะคะ ถามว่ากลับมาง้อไหม เขากลับมาง้อแต่ยังไม่ใช่ในเดือนนี้นะคะ ภายในเดือนนี้ยังไม่กลับมาง้อช้าหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่ความรักที่เขามอบให้กับคุณเนี่ย เขาให้คุณเนี่ยอยู่เหนือคนอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นความมีเสน่ห์ของเขามันจึงไปดึงดูดให้คนเข้ามาเอง นี้ไพ่เอ่อมหัศจรรย์โดมิโนขยายว่า มันมีปัญหาเกิดขึ้นจากความขี้หึงขี้หวงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายัง กลัวตรงนี้อยู่ มาดูสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ถามว่าเขาจะกลับมาง้อเราไหม ยังไม่กลับมาง้อคุณนะ ภายในเดือนนี้ยังไม่กลับมาง้อ แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ ใครอยู่ใกล้ชิดเขา เขาก็ก็รู้สึกมีความสุข เขามีความรู้สึกว่าคุณสามารถอยู่คนเดียวได้ โดยที่ไม่ต้องมีเขา เพราะคุณเป็นคนเก่ง มาดูว่ามหัศจรรย์โดมิโนจะขยายว่าไง เขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหยุมหยิมชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ คิดนู่นคิดนี่และคิดมากคิดไปเองซะส่วนใหญ่ ทีนี้มาดูว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ กองที่สามเขาจะกลับมาง้อเราไหม ในที่นี้มองว่าเขาไม่กลับมาง้อคุณแล้วนะ เหมือนเขามีคนอื่นไปแล้ว แล้วเขาก็ติดสัญญิงสัญญาอะไรกับคนใหม่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเปลี่ยนใจไปจากคุณแล้ว คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจ แต่มาดามมองว่าคุณไม่ต้องเสียใจไป เพราะมหัศจรรย์โดมิโนขยายว่าเขาเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้มาก เพราะฉะนั้น เมื่อเขาเปลี่ยนใจไปจากคุณ เขาไปมีคนใหม่เดียว เขาก็เปลี่ยนใจจากคนใหม่ เพราะว่าความมีเสน่ห์ของเขา ความเจ้าชู้ของเขาไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ มาดูว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่ เขาจะกลับมาง้อเราไหม ในที่นี้มองว่าความคิดที่เขาจะกลับมาง้อเรามันไม่มีนะ มันมีแค่เพียงน้อยนิด ยังเหลือเยื่อใยอยู่กับเราด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เอ่อ ความ ความดีหรือว่าสิ่งที่คุณเคยมีให้ต่อเขานะคะ แต่ในที่นี้เขามองว่าคุณสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ หรือว่าเขาอาจที่จะมีการหยิบยื่นความช่วยเหลือกันบ้าง มาดูมหัศจรรย์โดมิโนขยายว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเงินนะ เป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างสุขสบาย โดยที่ไม่ต้องมีเขา หรือถ้าเดือดร้อนเขาก็อาจที่จะมาช่วย support ชีวิตคุณแต่ไม่กลับมาง้อนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับหัวข้อนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจและแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ